ชีวิตดั่งดอกไม้ โปรตีนในร่างกายเราก็เช่นกัน เปรียบดั่งดอกไม้ โปรตีนเวลาเราได้ รับประทานไปแล้ว ก็มีการ หมดไปหมดไป คล้ายกับดอกไม้ ที่มีวันที่จะร่วงโรย มาตลอดเวลา การร่วงโรยของดอกไม้ เปรียบได้ ดังเช่น โปรตีนในร่างกายเราหมดไป สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ ขอแบ่งปันเพื่อนๆว่า วันหนึ่งนะครับ เราต้องใช้พลังงานเยอะมากๆ เรา ก็ ยิ่งใช้ความคิด ยิ่งใช้ พลังงาน มากเท่าไหร่ บางครั้ง เราก็ไม่ได้เติม รางวัลให้กับชีวิต ให้กับเซลล์ทั้งหลายของเรา ที่เล่าอย่างนี้เพราะว่าคนที่เล่านี่แหละครับ คนที่ขาดโปรตีน นักบริหารทุกคนขาดโปรตีนนะ นักบริหารมีโปรตีนที่เรียกว่าปัญญา แต่ว่าแทบจะไม่ได้เติม ให้กับผนังของเซลล์หรือว่าเซลล์ครับ วันนี้เราก็เลยค้นพบว่าเนี่ยจากการที่ได้ ทดลองกินโปรตีนเนี่ยเพราะตั้งที่เป็นคนที่ไม่ชอบอาหารเสริมอะ <laughs> พูดตรงๆว่าไม่ชอบ แต่ฟังคุณหมอพูดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง อธิบายให้เราพยายามเข้าใจว่าโปรตีนจำเป็นต้องกินนะคุณลุง คุณพี่ หรือว่าน้องๆก็ต้องกินโปรตีน เราก็ทดลองใช้มา หลายกล่องครับท่านผู้ชม ไม่ขอบอกว่ายี่ห้ออะไรครับ แต่ขอให้เป็นโปรตีนครับ โปรตีนที่มาจาก ถั่ว ครับ จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็มาใช้โปรตีนวันละ3สกูปนะครับ 3 ช้อนนี่แหละครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ ท่านผู้ใดก็ตามถ้า ไม่ชอบอาหารเสริมก็อย่าเพิ่งปฏิเสธและก็ทุกยี่ห้อนะครับผมแนะนำให้ท่านหาอาหารเสริมตัวนี้ที่เป็นโปรตีนเพราะ หลังจากที่เราได้ทานโปรตีนแล้วระบบสุขภาพระบบขับถ่ายระบบกล้ามเนื้อระบบการไหลเวียนของโลหิตต่างๆนะครับ แม้กระทั่ง สมอง ต่างๆก็แบบ มันดีอยู่แล้วแต่มันยิ่งดีขึ้นอีกนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าให้ขาดโปรตีนนะครับท่านผู้ชมเราก็เนี่ยเอาโปรตีนมาใส่นี่นะครับ โปรตีนเปรียบดังดอกไม้ครับท่านผู้ชมเราโปรตีนมาใส่แล้วเราก็ชงกินเช็คไปกินนะครับ โปรตีนเหมือนดอกไม้ทำไมล่ะครับท่านผู้ชมดอกไม้เห็นไหมครับว่าร่วงหล่นลงมาตลอดเลยทั้งที่เราก็ไม่อยากให้ ดอกไม้นี้มันเขาร่วงเลยเพราะมันสวยมากแต่เป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติของเขาโปรตีนในร่างกายเราก็เช่นเดียวกันกับดอกไม้กับ สิ่งมีชีวิตต่างๆเขาก็ร่วงเขาหมดเราใช้ไปมันก็หมดไปเห็นไหมครับท่านผู้ชมทั้งที่เราว่าไม่อยากให้เขาร่วงเลยก็ร่วงแล้วร่วงอีกนี่แหละ โปรตีนในร่างกายเราก็เหมือนกันเรายิ่งใช้งานเยอะเท่าไหร่มันยิ่งหมดไปหมดไปแห้งลงแห้งลงสารวันเตี้ยลงมีอย่างเดียวที่เราจะเสริมสร้างให้ร่างกายเรามีพลังมีความกระปรี้กระเปร่ามีความแข็งแรงทั้งแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อายุยืนโดยที่ไม่ต้องอาศัย เข็มฉีดยาของคุณหมอหรือ นั่งรออาหารเอาตอนที่เราไม่สบายแล้วงั้นขอแนะนำให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ ใช้โปรตีนเช็คเช็คเช็คแล้วก็ดื่มนะครับ ขอบคุณโปรตีนครับที่ทำให้ผม สุขภาพดีขึ้นและขอขอบพระคุณครับที่โปรตีนจะช่วยเพื่อนทุกท่านนำความคิดนี้ไปร่วมกันคิดพัฒนาแล้วก็เอาโปรตีนที่สกัดต่างๆจาก ผักผลไม้มาเป็นอาหารของท่านนะครับขอให้ท่าน อิ่มด้วยโปรตีน